เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast กันอีกเช่นเคยเนาะ ก็ part นี้ก็จะเป็น part ที่2กันแล้วนะครับผม ขออนุญาตหลบก่อน ก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันดีกว่านะครับผม เราก็กำลังพยายามเอาชีวิตรอดจาก คฤหาสน์หลังนี้นะครับผม ซึ่ง กำลังหาวิธีไป ปั่นไฟนะครับผม โอเคไปดีกว่า โอ้โหมืดตึ๊บเลยอะ โอ้โหมืดอะไรเช่นนี้ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่านี่ โอ้ยมืดหมดเลยอะ เดี๋ยวหาทางหนีที่ไล่ก่อนนะครับผม นี่ไงเครื่องปั่นไฟ เปิดปั๊มแก๊ส2ปั๊มและเบรกเกอร์หลักเพื่อ restart เครื่องปั่นไฟ โอเคครับ ถ่านก็จะหมด เวรกรรม ล็อกอีก วิศพ นี่ประตู โอ้โหปิดกล้องไม่ได้เลยอ่ะ นี่มี2ประตูนะครับผม ฮัลโหล นี่ กดเมาส์ซ้ายเพื่อปั๊มเดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ สำรวจก่อนนะครับผม เผื่อมีทางหนีที่ไล่เนาะ โอเคไหนลองปลดสิ เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เสียงอะไรเดินมา เฮ้ยนั่นว่าแล้ว ถือกระบองมาด้วย ใจเย็นดิใจเย็นดิ มันเห็นหรือเปล่าอ่ะในที่มืด โอ้ยแบตก็จะหมด ซูมได้ซูมได้ โอ้ยแบตจะหมด เปลี่ยนแบตก่อนนะครับ มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็นมันไม่เห็น โอเคโอเค ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง นี่ ไปดิไปดิ เฮ้ยนี่ ซ่อนตัวได้ ซ่อนตัวก่อน อันตรายเหลือเกิน โอเคมันไม่มามันไม่มา ซ่อนก่อนซ่อนก่อน เสียวสันหลังเหลือเกิน มันมาป่ะมันแน่มาจริงๆด้วย เบาๆนะเบาๆนะท่านผู้ชม
Just another ghost.
นี่ตกใจ โอเคครับค่อยๆย่องไปเนาะ ไปไหนของมันแล้วอะ เปิดแล้วเราต้องวิ่งไปทางนี้ป่ะเนี่ย โอ้ยแบตก็จะหมด เปลี่ยนแบตก่อนครับ มันมืดอะ ไม่ชอบเกมอะไรที่มันมืดๆเลย เวละเวละ เปิดไม่ได้อ่ะ และเบเกอร์ เชี่ย มันตามมาหรือเปล่าหรอก มืดเหลือเกิน โอเคไป โอ้โหมืดตึบ โอ้ได้ถ่านดีเลยครับดีเลย มีแต่ศพอ่ะ นี่ไงก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงนี้นะ ฮัลโหล ล็อก อย่างนี้ตันนะครับ ต้องจำไว้นะว่ามาไม่ได้นะ เดี๋ยวดิเพลงอย่าเพิ่งเปิดสิ <laughs> นี่ห้องอะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยแบตทำไมหมดเร็วจังเลยเนี่ยใช้กล้องยี่ห้ออะไรเนี่ย นี่ไงเบเกอร์เบเกอร์เดี๋ยว สำรวจกัน โอเคซ่อนได้ มันมาหรือเปล่าหรอก โอเคมาไม่ได้ ฮัลโหลเวน คุณก้าคุณ มาดักรอหน้าทางนี้เลยอะ แล้วเราค่อยๆย่องอ้อมไม่ตรงนี้ตันนี่นา มาหรือเปล่า ใจเย็นครับ ห้องนี้ซ่อนไม่ได้ด้วยอ่ะ ไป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  ไปเร็ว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  ไฟมาแล้ว กลับที่เดิมปะเนี่ย โอเคครับกลับที่เดิมก่อน เฮ้ยตกใจ เซฟแล้ว ตื่นเต้นครับผมพูดไม่ออกเลย มาด้วยหรือเปล่าไม่มานะ แล้วไปยังไงต่อเนี่ยลืมเลย ไม่ได้ แบตก็จะหมด สงสัยต้องขึ้นลิฟต์ไปหรือเปล่า เฮ้ย อะไรร่วงลงไป นี่ก็ขึ้นไม่ได้ ในห้องนี้ที่เราไปนะครับผม ใส่ต้องทางนี้ นี่ไงนี่ไง ห้องรปภรปภ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร โดนฉีดยาเข้าให้
I'm sorry, my son.
เฮ้ยใครอะ
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
เอา
There is so much yet for you to witness.
ไอ้นักบวชคนนี้นี่ นา
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
โอ้ยมีคน มาช่วยมีคนมาช่วย เฮ้ยกระเด็นเลย
The only way out of this place is the truth.
เฮ้ยโดน ตัวอะไรอะ
Accept the gospel, and all doors will open before you.
เฮ้ยมันโดนตัวอะไร อะ โอเคครับผมสำหรับ part 2ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ต่อไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นนะครับ <laughs> เราตื่นมาที่ไหนเนี่ย กล้องก็ยังอยู่